ติด ขณะนี้ได้เกิดเหตุลอบวางระเบิด 7 แห่งรอบกรุงเทพมหานคร โดยระเบิดลูกแรกได้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 17:30 น.แรงระเบิดส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง 189 คน และยังมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเกือบ 1,000 คน และสถานการณ์ที่คืบหน้าต่อไป
ครับจากเหตุการณ์ระเบิดกลางกรุงนะครับ ตอนนี้จำนวนยอดผู้เสียชีวิตนั้นยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับ แต่คาดว่าจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทางผู้สื่อข่าว
สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะคะ มียอดผู้เสียชีวิตพุ่งสูงถึง 253 คนแล้วค่ะ และยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 1,396 คน ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด ถูกส่งตัวไปรักษายังโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียง และทางเจ้าหน้าที่กำลัง
หลังจากเหตุระทึกขวัญการลอบวางระเบิดในกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้รายงานล่าสุดมีเข้ามาว่ามีจำนวนยอดผู้เสียชีวิตเพียง 7 รายนะครับ และมีการชี้ชัดถึงผู้บาดเจ็บมีเพียง 13 รายเท่านั้น ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเข้าสู่พื้นที่
ค่ะ มีรายงานด่วนเข้ามานะคะว่า มีโทรศัพท์ขู่ลอบวางระเบิดบริเวณชุมชนบางแสน
ชุมชนบางแสน
หอกมลเพลสห้องหมายเลข8 ค่ะ
หอกมลเพลส
ย้ำนะคะ บริเวณชุมชนบางแสนหอกมลเพลสห้องหมายเลข8
อุ้ยตาย เกมทศกัณฐ์เด็กมาแล้วค่ะลูกค่ะพอก่อนนะคะหยุดเล่นก่อนค่ะลูกค่ะฝึกซ้อมกันดีกว่าค่ะฝึกซ้อมค่ะเพื่อฝันของเรามาค่ะลูกที่หนึ่งค่ะ
อ๋อหน้านี้เซอร์ไอแซคนิวตัน
ถูกต้องเลยค่ะ ลูกที่สองค่ะลูก
อ๋อ เขาเดินกับพี่โอ๊กอ่ะคนเนี้ยยาทิพย์ครับ
เก่งมากค่ะลูกค่ะ ลูกที่สามค่ะลูก
อ๋อเลียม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 พ่อพี่โอ๊กอ่ะทักษิณครับ
ถูกต้องนะคะว้าวเก่งมากเลยค่ะลูกค่ะฝึกไว้เยอะนะคะเพราะว่าโตขึ้นไปหนูจะได้เป็นน้องเดียวแห่งเกมทศกัณฐ์
สวัสดีครับเรากลับมาพบกับเรานะครับในรายการ
เรื่องเล่าเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณกิติกาเมื่อเช้ารถติดไหมครับ
แหมเมื่อเช้า
ไม่ต้องตอบครับเพราะว่าเราจะให้ผู้ชมทางบ้านนะครับโหวตผ่าน SMS นะครับเข้ามาติดกด 1 ไม่ติดกด 2 ส่ง SMS มาได้ที่เบอร์ 482 212 224 236 ครับผู้โชคดีก็จะได้รับรางวัลเป็น VCD การสอนประกอบท่าเต้นของ
เนโกะจัม
นะครับวันนี้เราจะมาเล่าข่าวอะไรกันครับ
ค่ะสำหรับวันนี้
ไม่ต้องบอกครับเพราะว่าเราจะให้ทางบ้านนะครับส่ง SMS นะครับเข้ามาโหวตกันสำหรับข่าวที่เราจะเล่าในวันนี้ กด 1 มหาวิทยาลัยออกนอกระบบ กด ข่าวการประหารชีวิตของซัดดัมฮุเซนนะครับ รางวัลก็เช่นเคยนะครับ VCD ของเนโกจัมอีกแล้วนะครับ
เนโกะจำค่ะ
ระหว่างที่เรารอผล SMS อยู่นั้นเราก็จะไปพักชมโฆษณานะครับ แล้วกลับมาพบกับรายการ
เรื่องเล่าเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ
เรื่องเล่าเช้าเมื่อวานนี้ครับ
พ่อ แม่มีเรื่องจะบอก พ่อใจเย็นๆนะ ลูกเราท้อง พ่อ หนูขอโทษนะ
พ่อจะรักลูกของลูกด้วย
อุ้ยนี่เธอ รู้ข่าวจักรจันทร์กับชาคริตหรือยัง เนี่ย เลิกกันแล้วนะ
เฮ้ยเพิ่งจะประกาศมั่นไม่ใช่หรอ
นี่ข่าวชาคริตกับจักรจันทร์ใช่ไหมฉันก็ได้ข่าวเหมือนกันนะวันเนี้ยนะผู้ชายมันออกมาแฉว่าผู้หญิงนะหอบผ้าหอบผ่อนย้ายไปบ้านมันจะดู อุ้ยฉันว่านะ ดาราผู้หญิงสมัยนี้นะ บ้านทั่วกรุงเทพอ่ะคงไปอยู่มาครบทุกหลังแล้วล่ะ
เออเจ๊แล้วไม่ใช่แค่นี้นะ เดี๋ยวนี้นะ มันยังมีพวกปาปาราส้มปาปาราซี่นะ แอบถ่ายกันวุบวับนุบนับกันเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็น
คลิปหมออ้อย
เข็มนมโหจุ๋ยลิงโผ
จิกไม่มีตับ
มีใครอยากกินผัดไทยไหมคะแอลเนียนเยอะ
เฮ้ยเจ๊ เป็นอะไรอ่ะ
อ้าวไม่ดูเรื่องกันหรือไงก็คนที่มันร้องเพลงเนี้ยมันได้กับนักมวยแล้วออกข่าวไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
พักต่อพักต่อ
เจ๊เขายังไม่ได้กันซะหน่อย
ประกาศมั่นเฉย
โอ้ยมั่นกันเร็วอย่างนี้นะฉันว่าต้องแอบไปป้าบป้าบป้าบกันแล้วแน่นอนเลย
โอ้ย พวกลือนี่คุยกันแต่เรื่องอะไรไร้สาระข่าวการบ้านการเมืองอ่ะเอาอ่านกันบ้างไหม
นะใครบอกว่าฉันไม่อ่าน นี่เลยข่าวเด็ดทักษิณซุกหุ้น800 ล้าน โอ้ย
ข่าวนั้นเลย
นี่ นอกจากเขาเลยนะฉันก็ตามอยู่แล้วลูกสาวมันไงที่เรียนติดจุฬา
เก่งนี่นะ
แกไม่รู้อะไรว่าลูกว่าคะแนนมันนะน้อยกว่าเด็กข้างบ้านฉันตั้งครึ่งนึงเนี่ยยังติดเลยอ่ะฉันว่ามันขี้โกงอ่ะ
โอ้
เน่เน่เน่ฉันไม่อ่านข่าวมานะว่า มันน่ะไปสิงคโปร์ไปทำเกี่ยวกับธุรกิจการเงินอะไรเนี่ยแหละไปแอบโอนหุ้นซุกหุ้นที่นู่นหรือเปล่าไม่รู้นะแก
ใช่มันชอบคุยกับชาวต่างชาติ
นี่มีอีกล่าสุดเลย มันกำลังจะเอาการไฟฟ้าบ้านเรานี่นะ ไปแปรรูป ไม่รู้มันเห็นการไฟฟ้าบ้านเราเป็นสับปะรดหรือไงเอะอะไรก็แปรรูปแปรรูป
โอ้
โอ๊ยนี่มีลากกว่านี้อีกแก
ยังไง
เรื่องที่แถวรัชดาไงชาวบ้านร้านตลาดอะเขาซื้อกันไม่ได้นะแก เมียมันซื้อได้วะโอ้ย
ทำไมวะเนี่ย
ฟังที่เกลียดมันแกข่าวฉันจะเกลียดมันเนี่ย
ที่สุด ฉันได้เกลียดว่าใครเลยแก วันนั้นเลย มันนะขับรถเฉียดหน้าบ้านฉันไปเลยแก ฉันนะตัดที่ขายทิ้งไปเลยแก แรงจริงๆนะเจวิไลไปเลย
เอ้า แล้วไปเกลียดเขาทำไมอ่ะ
เอ้าทำไมเลือกพูดอย่างนี้ล่ะ ไปเข้าข้างเขาเนี่ย แอบไปซุกหุ้นกับเขามาหรือเปล่า
เขาก็มีดีหลายอย่าง โอท็อปเขาดีช้างที่เฮียใช้ก็โอท็อป
นี่แกอย่าบอกนะว่าแต่ฉันแต่งงานกับแกมันไหนแกปล่อยฉันเกลียดอยู่คนเดียวอ่ะฮะ
เอ้าฉันก็เฉย
ไม่ได้แกแต่งงานกับฉันแกเป็นผัวฉันแกต้องเกลียดเหมือนฉัน เข้าใจไหม
แต่งงานอยู่ด้วยกันก็ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกันนี่
พูดไม่ผัวมันโง่อย่างนี้วะไม่เอาละพรุ่งนี้ไปเลิกที่อำเภอเลยแกไม่ยอมเกลียดฉันไม่เอาแกแล้ว
เกลียดก็ได้ เกลียดก็ได้
แกเกลียดได้แค่นี้เหรอ
เกลียดแล้ว
เกลียดได้แค่นี้เหรอเกลียดอีก
เกลียด เกลียด
อีก
เกลียดเกลียดแล้ว
ดีเกลียดแล้ว
ผมชอบทักษิณ
เฮ้ย
ดูไม่ชอบเลย
ท่านคะ กรณีการแปรรูปกฟผเนี่ย ท่านจะมีคำตอบที่ชัดเจนให้สังคมในเรื่องนี้ไหมคะท่าน
สำหรับเรื่องนี้นะครับ ที่ผมทำไปก็เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติครับ
ท่านคะ ในเรื่องที่ท่านได้จัดตั้งโครงการกินไก่ไทยปลอดภัย 100% นะคะ ก็เป็นการเรียกขวัญกำลังใจประชาชนนะคะให้กลับมารับประทานไก่กันอีกครั้งหนึ่ง และนอกจากนี้ก็ยังเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศด้วย ตรงจุดนี้เนี่ยเกษตรกรก็คงจะรู้สึกขอบคุณท่านอย่างสุดซึ้งเลยล่ะค่ะ
ครับผมเห็นเกษตรกรไทยนะครับลำบากมามากแล้วก็อยากให้พวกเขามีชีวิตที่สุขสบายขึ้นนะครับ
ท่านคะ แล้วเรื่องการซื้อที่ของคุณหญิงที่รัชดาเนี่ย มีความโปร่งใสมากน้อยแค่ไหนคะท่าน
สำหรับที่ส่วนนั้นนะครับ เราจะนำไปทำเป็นลานกีฬาต้านยาเสพติด เพื่อให้เยาวชนของชาติไทยนะครับ ห่างไกลจากยาเสพติดครับ
ท่านคะในเรื่องที่น้องอุ้งอิงเนี่ยได้ทำงานที่แมคโดนัลล์ตอนช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาค่ะ ก็ทำให้เราได้ทราบนะคะว่าเยาวชนไทยที่ดีเนี่ยประพฤติตนเช่นไร ตรงจุดนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเพราะว่าท่านเนี่ยแหละค่ะคอยอบรมสั่งสอนเอาใจใส่น้องอุ้งอิงมาตลอดนะคะ
ผมสอนลูกสาวผมเสมอครับ ให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็อยากให้วัยรุ่นไทยนะครับ หันมานำเป็นแบบอย่างนะครับ จะได้ห่างไกลจากอบายมุขครับ
ท่านคะ แล้วเรื่องการเขียนจดหมายไปหาประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย มีนัยยะทางการเมืองแอบแฝงไหมคะท่าน ไม่ต้องตอบค่ะท่านคะ กรณีโอนหุ้น70,000 ล้านล่ะคะ กรณี CPX ที่สุวรรณภูมิล่ะคะท่านกรณีจ้างพรรคเล็กล่ะคะท่าน
เรื่องนั้น
ถ้าท่านไม่สามารถให้คำตอบกับสังคมในเรื่องนี้ได้ พวกเราคงต้องออกไป
ไม่ออกครับ ไม่ออกครับ ออกไป ยังไงก็ไม่ออกครับ ออกไป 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 ไม่ออก ออกไป
ออกไป ประกาศ คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เนื่องด้วยขณะนี้ คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งประกอบด้วย ผู้บัญชาการเหล่าทัพ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เข้าควบคุมสถานการณ์เขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลไว้ได้แล้ว โดยไม่มีการขัดขวาง เพื่อเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง จึงขอความร่วมมือประชาชน ในการให้ความร่วมมือและอยู่ในความสงบ และขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วย โปรดฟังอีกครั้ง
โย
อร่อยมากๆค่ะ
อยากหล่ออยากเท่เหมือนเรน
อยากหล่อ
อยากเท่ดื่มดัชมิล
ดื่มดัชมิล เฮ้ย
หล่อยัง
โอ้เฮ้ย
เชียร์ได้เหรอ
เก่งว่ะ
เสียงเสีย
เฮ้ยฟูเฮามา
ฟูเฮา
แกดูพระเอกสิพระเอก
นางเอกก็ใช่ย่อย
ฉันอยากเป็นนางเอกจังเลย
ฉันก็อยากเป็นแกอย่ามาแย่งสิ
ไม่ได้เรนของฉัน
ดูสิหน้าแดงมากๆจบแล้วว่ะ
โอ้ย
โอ้ยเนี่ยแกเห็นนางเอกป่ะหน้าใสกิ๊กเชียว
วิซองเฮเคียวใช่ไหม
เออฉันอยากใสแบบนั้นบ้างจัง
นี่แก ฉันนะดูวิธีทำให้หน้าใสเหมือนซองเฮเคียวเลยแหละ
ไงอะ
แกได้ดูโฆษณาหรือเปล่าที่ทาครีมหน้าขาวนะ3 อาทิตย์ขาวใสเหมือนซองเฮเคียวเลย
ดู
อยากลองไหมอยากลองไหม
แกมีเหรอ
ทำไมฉันจะไม่มี นี่แก3 อาทิตย์แกได้เป็นซองเฮเคียวแน่นอน
3 อาทิตย์เองเหรอ ฉันจะขาวแล้วใช่ไหม
ใช่
งั้นขอลองเลยแล้วกัน
เหมือนที่เป็นจริง
อาทิตย์ที่หนึ่ง ขาวงานนี้ขาว งานนี้ละข แก ขาวยัง
ยัง
ไม่เป็นไรอาทิตย์แรก
ตั้ง2 อาทิตย์เนาะ
อาทิตย์ที่สอง โอ้ย ตานี่เริ่มคล้ำแล้วเนี่ย ขาวแล้วใช่ไหมล่ะ
ยัง
ไม่เป็นไร เหลืออีกอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์
ยังทาไม่ครบ
อาทิตย์สุดท้ายแล้ว ขาวขาวอยู่แล้วแหละฉันก็ว่างั้นแหละทาคอเลยแล้วกันเริ่มเหี่ยวแล้วเนี่ย
เริ่มทายต้องให้เหี่ยวเลยเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ แก ขาวแล้วใช่ไหมล่ะแหม
ยัง
ยังเลยแก
แก3 อาทิตย์แล้วนะ
ฉันว่านะเป็นเพราะว่าที่เกาหลีอะมีหิมะนี่แกบ้านเขามันเย็นเมืองไทยเมืองร้อนก็เลยขาวช้าอย่างเงี้ยเป็นธรรมดา
จริง
ทาอีกหน่อยทาอีกหน่อยจริงๆก็ขาวเหมือนคนเกาหลีแล้ว
เดี๋ยวจะทาต่อเลยนะ เดือนที่หนึ่ง เดือนที่สี่ เดือนที่เจ็ดคงขาวแล้วล่ะ ขาวยังแก
ยังเลยแก
ยังไม่ขาวอีกเหรอ
ยัง
ฉันบอกเลยว่าเมืองร้อนทาอีกหน่อยเนาะอีกหน่อย
ทาอีกหน่อย ปีที่หนึ่ง ปีที่หก ปีที่เจ็ด ปีที่แปด ปีที่แปด ขาวใช่ไหม
ไม่ขาวเลยอะแก
ยังไม่ขาว
ทาอีกหน่อยไหมแก
จะทามา8 ปีแล้ว จะให้ฉันกินหรือยังไงล่ะ
ดีนะ
หรือว่า สองเอเขียวหลอกเรา
ขณะนี้ทางการสหรัฐได้เข้าไปจัดตั้งหน่วยช่วยเหลือผู้ประสบภัย และส่งคณะแพทย์เข้าไปดูแลรักษาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากภัยสงครามที่เกิดขึ้น และในวันนี้ทหารสหรัฐกับตำรวจอิรักได้ร่วมมือกันออกลาดตระเวน เพื่อฟื้นฟูความสงบเรียบร้อย และเรียกขวัญกำลังใจของชาวอิรักกลับคืนมา
ระเบิดที่ใช้ตลอดระยะเวลา 21 วันหลังเกิดสงคราม โดยฝูงบินฝ่ายพันธมิตรที่มีสหรัฐเป็นแกนนำ พร้อมเครื่องบินกว่า 3,000 ลำ ระเบิดกว่า 20,000 ลูก 70%-80%เป็นระเบิดนำวิถี บ่อน้ำมันกว่า 600 แห่ง โรงกลั่นกว่า 3 แห่ง ถูกควบคุมโดยฝ่ายพันธมิตร หนึ่งในจำนวนนั้นยังคงเกิดเพลิงลุกไหม้
ขบวนรถผู้สื่อข่าว CNN ของสหรัฐถูกทหารอิรักลอบยิงขณะแล่นเข้าไปทำข่าวในเมืองตีกริส อย่างไรก็ตามทีมผู้สื่อข่าวหลบหนีออกมาได้อย่างหวุดหวิดและมีเพียงคนขับรถที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะ จากเหตุดังกล่าวที่เกิดขึ้นเป็นตัวบ่งชี้ได้ว่า ตีกริดยังคงอยู่ในความควบคุมของกองกำลังที่ภักดีกับซัดดัมและสหรัฐเตรียมส่งนาวิกโยธินพร้อมเฮลิคอปเตอร์คอบราและเครื่องบินรบ F-18 มุ่งสู่ตรีกิจแล้ววันนี้
เหตุการณ์ความรุนแรงในอิรักยังคงไม่สงบ ล่าสุด คนร้ายไม่ทราบฝ่าย ยิงพลุส่องสว่างเข้าไปในคลังสรรพาวุธ ชานกรุงแบกแดด ก่อให้เกิดระเบิดลูกโซ่ ทราบผู้เสียชีวิตราว 100 ราย
มีรายงานเข้ามาค่ะว่าทหารอังกฤษที่เข้าไปร่วมรบในสงครามระหว่างสหรัฐกับอิรักเสียชีวิตทั้งสิ้น 30 นาย ทหารสหรัฐสูญหาย 8 นาย ถูกจับเป็นเชลยศึก 7 นาย และเสียชีวิต 96 นาย นับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของสหรัฐอเมริกา สำนักข่าว CNN รายงาน
ทหารอิรักยังไม่ทราบข้อมูลทั้งฝ่ายอิรักและฝ่ายพันธมิตร แต่สหรัฐกล่าวอ้างว่า ทหารอิรักกว่า 2,600 นายเสียชีวิต เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพลเรือนอิรักกว่า 600 คนเสียชีวิต บาดเจ็บอีกกว่า 4,000 คนหลังจากเกิดสงคราม สำนักข่าวอาจาซีรารายงาน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆนิเทศศาสตร์ของเราด้วยนะครับ กับละครเวทีนะครับ ที่ชี้ให้เห็นถึงบทบาทของนิเทศศาสตร์กับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในด้านต่างๆ ที่เราจะเห็นจากการนำเสนอ